นี่เลยขึ้นมาสอนเราบริเวณด้านบนนี้นะคะเรียนเชิญคุณน้ำค้างเลยค่ะ
สวัสดีครับ
นี่
โอ้โห เปิดตัวเท่มาก
ยังอ่ะเปิดตัวยิ่งใหญ่เลยคุณ
เปิดตัวมีความแบบแจ็คเก็ตหนังบิ๊กไบค์มากเลยครับ
พี่น้ำค้างจ๋าพี่น้ำค้างบอกวิธีการจัดเบื้องต้นก่อนเลยค่ะว่าต้องเป็นยังไงรูปแบบไหนคะ
ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นการจัดสวนในขวดแก้วนะคะแล้วก็ตัวสวนขวดจริงๆจะเป็นการที่เราจำลองเอาระบบนิเวศแบบป่าฝนเอาไว้นะคะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องรดน้ำบ่อยค่ะเพียงแค่ปิดฝาเอาไว้นะคะก็จะมีความชื้นเหมือนมีฝนที่ตกขึ้นทุกวันนะคะก็ประมาณสัก1
อืม
เดือนหยดน้ำเพิ่มนิดหน่อยก็พอค่ะ
อืม
แล้ว
จริงๆแค่เดือนเดียวเปิดฝามาหยดแค่นั้นเหรอคะ
ใช่ใช่เลยค่ะแล้วก็วางเขาไว้ในที่อากาศเย็นๆไม่ร้อนอบอ้าวแล้วก็มีแค่แสงไฟส่องสว่างก็เพียงพอแล้วนะคะ
อ๋อ ค่ะ อ่าขอถามอีกนิดนึงพี่น้ำค้างจ๋ามันสามารถเติบโตได้ไหมพี่
ค่ะก็ต้นไม้ที่อยู่ในนี้นะคะจะเป็นต้นไม้จริงเพราะฉะนั้นเขาก็จะเติบโตขึ้นด้วยแต่จะโตแบบช้าๆนะคะปีหนึ่งเนี่ยไม่กี่มิลใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่ต้องกังวลนะคะว่ามันจะสูงทะลุขวดนะคะ
อ๋อ ค่ะ อื มเอาล่ะถือว่าวันนี้เดี๋ยวเรามาสร้างเริ่มต้นผูกความรักไปพร้อมกับคริสสิงห์วันนี้ภริยาทุกๆท่านน่าจะพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเรามีทีมงานที่อยู่ด้านล่างด้วยของพี่น้ำค้างเองนะคะเดี๋ยวจะช่วยทุกคนเลยขั้นตอนแรกเราเริ่มจากอะไรดีคะพี่น้ำค้าง
อืม ครับ
ค่ะชอบ
เวลาเราตั้งอยู่บนโต๊ะทำงานเรารู้สึกแบบสดชื่น fresh เหมือนแบบ
ใช่ค่ะ
จริงๆก็คืออมมินมินไปด้วยแล้วก็ดูสวนโหลของเราวันนี้ไปด้วยก็คือจะรู้สึก
ใช่เพราะว่า
fresh เลย
ตัวนี้เนี่ยอยู่ในห้องแอร์ก็ได้นะคะไปไว้ที่ออฟฟิศก็ได้โอมินมินเสร็จทำงานไปดูก็แล้วแต่แบบอยากให้สูงประมาณไหนก็เติมเพิ่มได้ค่ะ
ค่ะ อืม ตอนนี้ปัญหาของคุณคืออะไรครับคุณคริสขา อะไรนะ
มันเตี้ยไปอ่ะ
มันเตี้ยไปเขาก็จะทำการรื้อหินก้อนใหญ่ออกแล้วก็เดี๋ยวใส่เป็น ชั้นดินเพิ่มขึ้นเนาะ ของคุณสิงห์มีปัญหาบ้างไหมตรงนี้
กำลังเล็งอยู่ครับว่าจะแต่งเป็นยังไง
อ่า
น่าจะกำลังอยู่ในขั้นตอนออกแบบ
เห็นไหม เพราะว่าตอนนี้กำลังออกแบบบ้านอยู่นะจัดแจงพื้นที่ต่างๆก็ต้องดูแลเมื่อกี้เปะปากทำไม เพราะอะไรเพราะอะไรใช้เงินเยอะ ใช้เงินเยอะเมื่อกี้บ่นอยู่ว่าอยากได้เฟอร์นิเจอร์นะคะยังไงคุณเกิดอะไรขึ้น
อยู่ในช่วงให้พี่ทำ interior อยู่ครับผม
อ่าโอเคมีส่วนร่วมไหมส่วนตัวเรามีส่วนร่วมในการแบบไปจัดแจงตรงนู้นตรงนี้อ๋อแล้วคุณสิงห์อยากได้ feel นี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
บีฟพี่อย่างเดียวครับว่าขอสี ขาวดำแล้วก็ทอง
อืม ค่ะ
แล้วก็บีฟอีกอย่างหนึ่งก็คือทำยังไงก็ได้ให้ห้องนอนไม่รู้ว่ากลางวันหรือกลางคืนครับ
เพราะอะไรเพราะอะไรทุกคนรู้เหตุผลไหมทุกคนอยากรู้เหตุผลไหมทำไมเขาถึงอยากทำให้ห้องนอนไม่รู้ว่าอันนี้คือกลางวันหรือกลางคืนคุณ <laughs> คุณจะนอนตลอดเลยเหรอฮะ คุณต้องลุกมาทำงานด้วยคุณสิงห์ขา
ไม่ผมเป็นคนบางทีก็นอนเช้าไงครับแล้วแสง
อ๋อ
คือม่านมันถ้าเกิดว่าม่านมันบังไม่มิดมันก็แสบตา
อืม อ่าเดี๋ยวมันเย็น
อย่างล่าสุดผมก็ไปนอนเช้า
ค่ะ
อย่าเรียกเช้าเลยผมไปนอนเที่ยง
แล้ววันนี้นอนมากี่โมงเมื่อคืน
เมื่อคืนนอนไวครับผมใช่
นอนไวเนาะ เออ
ก็เป็นสวนของคริสสิงห์นะครับ
เออส่วนของ
เป็น feel แบบว่า นั่งทำ landscape กันเองอะไรเงี้ย
อ่านะส่วนของคริสสิงห์ชื่อสวนนี้ <laughs> เอาล่ะ ใกล้ละในส่วนของคุณสิงห์เขาใกล้ละ นะคะสำหรับใครที่เสร็จแล้วตอนนี้สามารถปิดฝาแล้วก็ใส่กล่องนะคะที่สำคัญคือเดี๋ยวเขา
ใช่ค่ะ